สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วย วันนี้ทรายก็มีงานมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืน เป็นงานที่มีความยาว 3 เมตรนะคะ งานชิ้นนี้สามารถนุ่งแบบหน้านางได้ ใครที่มีน้ำหนักเยอะก็สามารถใช้ผ้าประมาณ 3 เมตรแบบนี้มานุ่งได้ จีบหน้านางได้ ไทยประยุกต์ก็ได้เช่นกัน หรือจะแต่งองค์ทรงเครื่องแบบอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บ และที่สำคัญนั้นก็เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยืนด้วยนะคะ ก็สวยแปลกเช่นกันนะคะ น่าจะเป็นงานสมปักปูมแบบโบราณนะคะ มีหน้านางด้วยนะคะ มีหน้านางตรงกลางเป็นสีแดง แล้วก็มีเชิงบนล่างคู่ด้วย แล้วที่สำคัญเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าเป็นงานสะสม เป็นงานที่นานแล้วนะคะ มีเชิงบนล่าง บนท้องผ้าจะมีรูปลายโคมนะคะ เป็นสีเหลืองสีแดง แล้วก็มีสีขาวตรงกลางนะคะ เนื้อนิ่มมากค่ะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านพุ่งยืน หายากนะคะสำหรับงาน 3 เมตรเป็นไหมบ้านพุ่งยืน เป็นงานสองตะกอโบราณนะคะ ทักทายมาได้ นุ่งสบายด้วยใครที่มี 2 เม็ดเยอะแล้วก็ต้องเก็บงาน 3 เม็ดไว้บ้าง ราคาประมาณนี้ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าไหมบ้านพุ่งยืนด้วย งานโบราณทรงคุณค่านะคะ มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ คุ้มสุดๆเลย เพราะว่าเป็นไหมบ้านราคาประมาณนี้น่าจับจองที่สุดนะคะ และบนท้องผ้าก็จะเป็นรูปลายโคม แล้วก็มีสีแดงกรอบบนล่าง จะถูกจะแพงก็ต้องเอาแดงไว้ก่อนนะคะ สวยโดดเด่น รับรองไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นงานโบราณสะสมเชิงล่างสวยมากค่ะ เป็นชั้นๆ แล้วชั้นล่างสุดเป็นสีแดงขึ้นมานั้น จะมีสีเหลืองทองแล้วสีขาวสีแดงไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ แล้วก็มีชิ้นเดียวด้วย ทรายก็เพิ่งเคยเห็นสไตล์แบบนี้นะคะ คิดว่าถ้าขายไม่ได้คงต้องจัดเก็บเองสำคัญที่สุดก็คือไหมบ้านพุ่งยืน ใส่แล้วนิ่มสบายด้วย 3 เม็ดมีที่ไหนนะคะ ราคาแบบนี้ ทักทายมาได้นะคะ อยากให้ FC ได้งานที่มีคุณภาพแบบนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมด้วยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ